สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Trader Sai Mour นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของตลาดค่าเงินนะครับผม เมื่อคืนได้นั่งศึกษาพฤติกรรมราคาตอนข่าว Non-Farm Payroll ไปนะครับ ก็เช้าวันนี้ก็มาติดตามดูตลาดของเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนดูแล้ว หลังจากอัพคลิปเสร็จแล้วก็นอนเลยนะครับ ไม่ได้ดูต่อแล้วก็ไม่ได้เทรดนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะมาอัปเดตพฤติกรรมราคาต่อ ผมอยากให้เข้าใจการวิเคราะห์เกี่ยวกับ Technical Analysis นะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์ตลาดเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วหลักๆเนี่ยมันมีการวิเคราะห์เพียงแค่สองแกนเท่านั้นคือแกน x และแกน y นะครับ คือเรื่องของถ้าเป็นแกน y ก็เป็นในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงราคาถูกไหมครับ แล้วก็แกน x ก็เป็นเรื่องของเวลา ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เรากำลังศึกษาเนี่ยคือการศึกษาในเรื่องของ price base นะครับ การวิเคราะห์ liquidity นะครับในแง่ของราคา ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เรากำลังนำมาแชร์อยู่ตอนนี้เป็นการศึกษาการทำงานของอัลกอริทึมนะครับ ในเรื่องของ liquidity เป็นการดูจุด institutional order flow นะครับ ว่าจะมีการแลกเปลี่ยนสภาพคล่องหรือ liquidity ของพวก Central Bank ธนาคารขนาดใหญ่หรือว่ากองทุนอยู่ที่จุดไหนบ้างนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ของเชิง price base เนี่ยมันมีการพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน ซึ่งมันค่อนข้างจะพัฒนาต่อไปยากแล้ว ซึ่งถ้าเรามาดูการวิเคราะห์ที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับผม มันก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างหรอกว่าเออมันใกล้เคียงทรัพย์อุปสงค์อุปทาน หรืออะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราจะเอาไปในเชิงเปรียบเทียบกันนะครับผม แล้วก็ปัจจุบันนี้เขาเริ่มพัฒนาไปในทางของเทคนิคแบบ time base นะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องพวกนี้เพิ่มเติมผมแนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอโทจันนิวยอร์กเทรดเดอร์ของพี่ต้านปนดนะครับในช่องมัตเล่ชาแนลนะครับแชร์ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด แล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาพัฒนาต่อยอดไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว ซึ่งผมเรียนรู้ไปตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วนะครับ ก็นำกลับมาเก็บมารายละเอียดมานำมาต่อยอดนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมก็เห็นอะไรเพิ่มเติมเยอะเหมือนกัน ว่าเทคนิคแบบ time base เป็นแบบไหนนะครับ โอเค เรากลับมาเรื่องของเราต่อนะครับ อธิบายตรงนี้ต้องบอกว่าพื้นฐานที่ผมตอนนี้ผมโชว์กราฟ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมมีการวิเคราะห์ Top Down Analysis จากกราฟ Day มาแล้วนะครับ ตรงสีส้มๆตรงนี้ คือ จุดเปิดแล้วก็จุดปิดของแท่งบล็อกคำสั่งหรือว่า Order Block นะครับของกราฟ Day จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด Open นะครับ จุดเปิด ของแท่ง Order Block กราฟ Day นะครับผม ตรงนี้แล้วกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น mean threshold นะครับ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่ง Order Block นะครับ ซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราจะได้เห็นว่า พฤติกรรมราคาเนี่ย นะครับ เล่นอยู่ในโซนของ Order Block Graph Day มาตลอดเลยนะครับผม มีการลงมาเก็บ Position เพิ่มนะครับ ที่ Order Block Graph Day นะครับ ถ้าเรา ต้องเข้าใจว่าตลาดมันเป็น fractal นะครับ ผมอธิบายไปแล้ว อี พี ก่อนๆว่ามันเป็นสัดส่วนซึ่งกันและกัน เราก็จะหาจุดที่ เกิด liquidity นะครับ ใน time frame ที่ต่ำลงมาหนึ่งชั่วโมง เราก็จะได้เห็น order block นะครับ หรือบล็อกคำสั่ง หรือ โอ บี นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกเป็น โอ บี หรืออะไรพวกนี้ ให้เข้าใจว่ามันเป็นความหมายเดียวกันนะครับผมสำหรับคนที่มาเรียนรู้ใหม่อาจจะยัง ไม่คุ้นเคยกับคำศัพท์นะครับ นะครับ ถึงไหนแล้วนะ โอเค ก็จะได้เห็นพฤติกรรมราคานะครับ ลงมาสะสม position buy นะครับ ที่ order block graph day นะครับ แล้วก็ ถ้าดูในกราฟหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น order block กราฟหนึ่งชั่วโมงถูกไหมครับ ก็จะเล่นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการกลับเข้ามาเก็บ position buy ที่ mean threshold แท่ง order block graph day นะครับ แล้วก็สะสม position buy ที่ order block graph หนึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วก็จนมาถึงข่าว non farm non farm payroll เมื่อคืนนะครับ คือแท่งนี้ นะครับ ก็ ไม่ค่อยแรงนะครับ เท่าที่เราที่เท่าที่เราสังเกตพฤติกรรมราคามาด้วยกันเนาะ ก็ดีดขึ้นไปนิดนึง แต่ไม่ผ่านจุด buy stop ของกราฟ day นะครับ ก็มีการ โดนกดราคาลงมา กลับมาสะสม position buy ที่โซนสีฟ้าๆนะครับ คือโซน sensitive area นะครับ หรือจุดที่ อ่อนไหวนะครับในกราฟ day ก็เราก็จะได้เห็นการ สะสม position buy ที่โซนนี้นะครับ ตลอด วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ พอลงมาสะสม position buy ที่โซนนี้ก็เกิดการผลักดันราคาขึ้นไป ขึ้นมาปิด liquidity void ตรงนี้นะครับ เป็น fair value gap นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ ไม่มีความสมดุลของ liquidity นะครับ เพราะว่ามันมี สภาพคล่องเพียงแค่ด้านขายเพียงด้านเดียวนะครับ ก็ มีการผลักดันราคาขึ้นมา มี liquidity ฝั่ง buy ขึ้นมาปิด ช่องไว้ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาหยุดที่จุดตรงนี้นะครับ จุด high เดิม สร้างเป็น equal high ตรงนี้ ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการ retracement กลับลงมา แล้วกลับไปเคลียร์ buy stop ข้างบน high เดิมหรือเปล่า และโซนตรงนี้เส้นสีดำตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญของกราฟ day เช่นกันนะครับ คือเป็นโซนของ bearish order block ของกราฟ day นะครับ หรือว่าบล็อกคำสั่งขาลงนะครับผม ต้องรอติดตามดูพฤติกรรมราคาต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับผมสำหรับเงินปอนด์ดอลลาร์ก็มีอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับผม ทีนี้ผมจะมาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง liquidity แบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อให้สมาชิกนะครับที่ติดตามช่อง Trader Sai Mour ได้เข้าใจว่า liquidity นะครับคืออะไร เพื่อที่จะได้เข้าใจหลักการ แล้วก็นำไปต่อยอดเพิ่มเติมกับตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายมาหลายครั้งแล้วแหละนะครับ ในตั้งแต่ อี พี ที่ ห้า ซึ่งก็ละเอียดพอสมควร แต่อาจสำหรับสมาชิกที่ติดตามก็อาจจะยังไม่เข้าใจหลักการเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนแบบละเอียดนะครับ เพื่อให้เป็นไอเดียนะครับ ไปต่อยอดกับของตัวเอง โอเค งั้นเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับผม Institutional Order Flow นะครับ หรือเราใช้ตัวย่อเป็น ไอ โอ เอฟ นะครับ ผมเรียกว่า ไอ โอ เอฟ ละกันนะครับ เพื่อจะได้สื่อสารกันให้เข้าใจง่ายคืออะไร มันก็คือขั้นตอนการสั่งซื้อและขายของเทรดเดอร์ระดับสถาบันนะครับ พวก Central Bank ธนาคารกลางนะครับ ธนาคารขนาดใหญ่หรือว่ากองทุนขนาดใหญ่นะครับ ที่รอดำเนินการที่ระดับราคาใดระดับระดับราคาใดราคาหนึ่งนะครับ ซึ่งการซื้อขายที่เกิดขึ้นในโลกของทางการเงินก็เรียกว่า Liquidity หรือสภาพคล่องนะครับผม ซึ่งเราจะสามารถสังเกต ไอ โอ เอฟ เนี่ยได้จาก The Interbank Price Delivery Algorithm นะครับ หรือ ไอ พี ดี เอ นะครับ เรื่องนี้เนี่ยถ้าเราไป search หานะครับ เรื่อง ไอ พี ดี เอ ในในโลกโซเชียลก็ใน Google อะไรพวกนี้ข้อมูลมีน้อยมากนะครับ ซึ่งจะหาเรียนรู้ได้ยากนะครับว่ามันคืออะไร ซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วใน อี พี ที่ ห้า ว่า ไอ พี ดี เอ เนี่ยมันเป็นการส่งราคาระหว่าง Interbank นะครับ การส่งราคาระหว่างธนาคาร ซึ่งมันจะทำให้เกิดการสร้างบริบทพฤติกรรมราคาต่างๆ ที่ที่เปิดเผยนะครับร่องรอยของ Market Maker นะครับหรือผู้เล่นรายใหญ่ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เรารู้ว่ามันเกิดการแลกเปลี่ยนการซื้อขายกันที่ระดับไหนนะครับ เกิดสภาพคล่องหรือว่า liquidity ที่จุดไหนนะครับผม ซึ่งเราก็จะใช้บริบทพฤติกรรมราคาตรงนี้แหละนะครับ มาสังเกตดู institutional order flow นะครับ แล้ว Interbank Price Delivery Algorithm เนี่ยคืออะไรนะครับ เป็นอัลกอริทึมการจัดส่งระหว่างธนาคารนะครับ ที่ส่งไปยังสถาบันการเงินและธนาคารต่างๆ ทั่วโลกนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดรายวันนะครับที่แท้จริงตามแพลตฟอร์มของ Interbank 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 นะครับ พูดกระตุกกระตักนะครับ ที่เป็นไปตามการทำงานของอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันมากจากเวลาที่ใช้ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ซึ่งเวลาเราเทรดหรือเวลาผมเทรดเนี่ย เราจะต้องอ้างอิงเวลาเดียวกันกับการทำงานของ ไอ พี ดี เอ นะครับ ทั้งในแง่ของราคาและก็เวลา ซึ่งพวกนี้มันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของ Price และ Time Theory นะครับ เป็นทฤษฎีของการวิเคราะห์ราคา แล้วก็ในเรื่องของเวลา ตรงนี้แหละก็จะเป็นการศึกษาการทำงานของอัลกอริทึมนะครับของ Central Bank นะครับ ว่ามันเกิดทำงานเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ มีการมาแลกเปลี่ยนการซื้อขายที่ระดับราคาที่เท่าไหร่ เรื่องพวกนี้ซึ่งที่ผมกำลังใช้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ price base นะครับ เป็นการวิเคราะห์ในแง่ของราคานะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการทำงานของอัลกอริทึมนะครับใน หนึ่ง วันว่าเริ่มทำงานของเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ในแพลตฟอร์มของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ซึ่งผมจะไม่เจาะรายละเอียดตรงนี้นะ ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่จะมาแชร์สำหรับ อี พี นี้นะครับ โอเค เราก็จะใช้เรื่องของบริบทพฤติกรรมราคานี่แหละนะครับ หรือว่า Price Delivery สี่ ตัวเนี่ยมาเป็นบริบทหรือว่าเป็นองค์ประกอบในการวิเคราะห์กราฟนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่า Price Delivery มีอะไรบ้างนะครับ เป็น X มี expansion ใช่ไหมครับ การขยายตัว การ retracement การย้อนกลับ reversal การกลับตัว แล้วก็การ consolidation การรวมตัวนะครับผม แล้วเราก็จะใช้จุดตรงนี้แหละนะครับ เป็นจุดที่อ้างอิงที่ใช้ดู institutional order flow นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เกิดการแลกเปลี่ยนของผู้เล่นรายใหญ่นะครับผม หรือ smart money นะครับ จุดที่เราจะสังเกตเห็นได้นะครับ ที่เป็นจุดของ ไอ โอ พี เนี่ย ก็จะมีเรื่องของ order block นะครับ หรือว่าบล็อกคำสั่งนะครับ ที่จะเป็นจุดแลกเปลี่ยนของผู้เล่นรายใหญ่นะครับ หรือ Smart Money Concept ที่เรากำลังศึกษากันอยู่ เราก็จะเห็น Liquidity ตัวไหนอีก มี Fair Value Gap นะครับ Liquidity Void นะครับ ก็จะเห็นผมพูดพวกนี้บ่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี Liquidity Pools นะครับ Stop Run ก็จะเป็น Buy Stop Sell Stop แล้วก็ Equilibrium หรือว่าจุดสมดุลนะครับ โอเค งั้นเรามาเจาะรายละเอียดของแต่ละตัวกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจ expansion คืออะไรครับ Expansion คือเมื่อราคาเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วออกจากระดับของจุดสมดุลนะครับผม ความสำคัญของมันคืออะไรนะครับ เมื่อราคาเคลื่อนตัวนะครับออกจากระดับนั้นอย่างรวดเร็ว มันแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจของผู้ดูแลสภาพคล่องนะครับ หรือ Market Maker นะครับ ในการเปิดเผย Repricing Model หรือรูปแบบกำหนดราคาซ้ำที่ตั้งใจเอาไว้ของพวกเขานะครับผม ซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นเมื่อพฤติกรรมราคามันวิ่งออกจากจุดจุดสมดุลไปแล้วเนี่ย เกิดการ expansion เนี่ยวิ่งไปแรงๆ ในอนาคตอาจจะได้เห็นกับการกลับมาซื้อซ้ำที่โซนก่อนที่มันจะเกิดการ expansion ออกไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่เรามองหาในราคาก็คือ order block นะครับ หรือว่าบล็อกคำสั่งที่ market maker นะครับ ออกจากจุดสมดุล หรือว่าใกล้เคียงแถวๆโซนนั้นนะครับ ซึ่ง order block ค่อนข้างมีความแม่นยำนะครับ ถ้าเราไปศึกษาเพิ่มเติมดูดีๆ แล้วไปลองสังเกตพฤติกรรมราคาดูดีๆนะครับ โอเค นี่เป็นตัวอย่างนะครับของการ expansion เราก็จะได้เห็นการ expansion เกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงโซนนี้คือการเกิด consolidation นะครับ พฤติกรรมราคารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็สร้างจุดสมดุลตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมสอนไปแล้วใน อี พี ที่ ห้า ลากจุดฟิโบนะครับ สวิงบนล่าง หาจุดกลางๆ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดก็จะเป็นจุดสมดุล เมื่อพฤติกรรมราคาเกิดการขยายตัวของราคา เกิด impulse swing นะครับ วิ่งออกจากจุดสมดุลไปรวดเร็ว จุดนี้เราก็จะสามารถสังเกตเห็นแท่งของบล็อกคำสั่งหรือว่า order block ที่เป็นจุดที่เทรดเดอร์ระดับสถาบันนะครับ สะสม position buy ที่โซนนี้ เมื่อ เมื่อพฤติกรรมราคาเกิดการ expansion ไปแล้ว ก็จะมีการกลับมา rebalance นะครับ หรือว่า reprice มีการกลับมาซื้อซ้ำหรือว่ามีการปรับต้นทุนที่โซนนี้แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะครับ นี่คือตัวอย่างของการ expansion ยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ นี่คือหลักการ ตัวที่ สอง คือเรื่องของ retracement นะครับ retracement คืออะไรครับ retracement ก็คือเมื่อพฤติกรรมราคานะครับ เคลื่อนตัวกลับไปในภายในช่วงของราคา หรือ price range นะครับที่สร้างขึ้น ความสำคัญคืออะไรนะครับ เมื่อราคากลับมาในภายในช่วงราคาล่าสุดนะครับ แสดงให้เห็นถึงความเต็มใจนะครับของผู้ดูแลสภาพคล่อง ในการปรับราคาใหม่นะครับ หรือการ reprice ในระดับที่ไม่ได้ซื้อขายกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับมูลค่าที่ยุติธรรมนะครับ หรือ fair value สิ่งที่เรามองหาในราคาคืออะไรนะครับ Fair Value Gap ที่เกิดขึ้นนะครับ จากความไม่สมดุลระหว่างของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ นั่นก็คือ Liquidity Void นะครับ ซึ่งที่ผมพูดมาก็เป็นเรื่องของพวกนี้จะได้ยินบ่อยใช่ไหมครับ จาก อี พี ที่ผ่านมา นี่ก็คือ Liquidity Void นะครับ เกิดการลงมาแรงๆนะครับ วิ่งออกจาก จุดช่วงของราคาออกมาแรงๆทำให้เกิด Liquidity เพียงด้าน sell เพียงด้านเดียว ด้าน buy ไม่มีเลย เพราะว่าฉะนั้นเขาจะต้องมีการกลับขึ้นมา reprice นะครับ ราคาโซนนี้เพื่อให้มันเกิดความสมดุลของราคา แล้วก็มีการมา liquidity void fill in ตรงนี้เป็นการปิด gap ของ liquidity void นะครับ ก็ลงไปนี่คือตัวอย่างของการ retracement นะครับ ก็ตัวต่อมาคือ reversal นะครับ คืออะไร reversal คือเมื่อราคาเคลื่อนตัวไปในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางปัจจุบันนะครับ ก็คือการกลับตัวของกราฟนั่นแหละนะครับ เมื่อราคามันกลับทิศทางนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้ดูแลสภาพคล่องนะครับ ได้วิ่งผ่านระดับของการหยุดนะครับ หรือ buy stop sell stop นะครับ และการเคลื่อนไหวที่สำคัญที่ผ่านโซนตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย buy stop sell stop ขึ้นไปเนี่ย ควรจะเปลี่ยนค่อยๆ เปลี่ยนไปในทิศทางใหม่นะครับ สิ่งที่เราควรจะมองหาในราคาคืออะไร ก็คือ liquidity pool นะครับที่อยู่เหนือราคาสูงสุดเดิมนะครับ และก็ราคาต่ำสุดเก่านะครับ เนี่ยนี่คือจุด high เดิมใช่ไหมครับ ก็มีการเกิดมา break market structure ที่เป็น high เดิม เกิดเป็นกลุ่มก้อนของสภาพคล่องนะครับ หรือว่า liquidity pool ก็เกิดการ reversal เนาะตรงนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะไม่อธิบายเพิ่มนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ตรงนี้สามารถนำศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ consolidation นะครับ ก็คือพฤติกรรมราคานะครับที่เคลื่อนไหวภายในช่วงการซื้อขายที่ชัดเจนนะครับ และไม่เต็มใจที่จะขยับขึ้นหรือลงอย่างมีนัยสำคัญ ความสำคัญของมันคืออะไรครับ เมื่อราคา consolidation เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าผู้ดูแลสภาพคล่องนะครับกำลังอนุญาตให้สร้างคำสั่งซื้อได้ทั้งสองด้านของตลาดนะครับ ทั้งขึ้นและลง คาดว่าจะมีการเกิด expansion ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ สิ่งที่เรามองหาในราคาคืออะไร คือการเกิด impulse swing นะครับ คือการพุ่งของกราฟนะครับ หรือราคาเนี่ยออกจากระดับราคาสมดุลเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งพบได้ในช่วงกึ่งกลางของการเกิด consolidation หรือจุดสมดุลนั่นเองนะครับผม นี่ก็ยกตัวอย่างนะครับ ไม่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู โอเค แล้วก็ก็แนะนำแนวทางในการฝึกฝนดูกราฟนะครับ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง liquidity เพิ่มเติมนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่แชร์ตอนนี้เป็นเพียงความรู้พื้นฐานที่จะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Smart Money Concept นะครับ ยังไม่ใช่รายละเอียดที่ลึกๆเลยนะครับ ผมมองว่าเป็นแค่ความรู้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์แรกเท่านั้นเอง แต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานตรงนี้ เราไปจำว่าเป็นแท่ง order block เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่ไม่เข้าใจหลักการในการดูนะครับ มันก็ต่อยอดทางความคิดไปได้ยาก โอเค ก็แนวทางในการฝึกดูกราฟนะครับ ให้ดูตั้งแต่กราฟ day นะครับ ลงมาอย่างน้อย เก้าถึงสิบ เดือนนะครับ แล้วก็กราฟ สี่ ชั่วโมงอย่างน้อย สาม เดือน กราฟ หนึ่ง ชั่วโมงอย่างน้อย สาม สัปดาห์ แล้วก็กราฟ สิบห้า นาทีอย่างน้อย สามถึงสี่ วันนะครับ หรือก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งนั่นแหละนะครับ สิ่งที่ต้องฝึกดูนะครับ ก็คือให้ไปดูจุดสูงสุดเดิมนะครับ หรือว่าจุดต่ำสุดเดิมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็จุด true clean high นะครับ หรือว่าจุดสูงสุดที่เท่ากัน หรือว่า equal high นั่นแหละนะครับ แล้วก็ equal low นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่โซนนั้นนะครับ แล้วก็จุด liquidity void หรือว่า fair value gap เกิดอะไรขึ้นบ้าง จุด swing นะครับ การทำ swing high swing low นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองนับแท่งเทียน สาม แท่ง สี่ แท่ง ดูการ swing ก็ได้ว่าพฤติกรรมราคาเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อมาถึงโซนนั้น จะช่วยทำให้เราเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของ liquidity แล้วก็เข้าใจเหตุผลของอาการวิเคราะห์กราฟแบบ price base นะครับ ในมุมมองของ Smart Money Concept ได้มากขึ้นนะครับผม ก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมาจุดสูงสุดตรงนี้ก็เป็นแท่งบล็อกคำสั่งขาลงหรือว่า bearish order block นะครับ ก็จะได้เห็นว่าราคามันกลับขึ้นมา reprice นะครับที่โซนเดิมแล้วก็มีการกลับลงไปนะครับ ก็มีการลงมาสะสม position ที่ fair value gap ตรงนี้แล้วก็ขึ้นต่อเกิดการ expansion เป็น bullish order block นะครับ break market structure เดิม ขึ้นมาทำ high แล้วก็เห็นพฤติกรรมราคาลงมาปิด liquidity ไว้ปิด fair value gap ตรงนี้ แล้วก็กลับมาซื้อเพิ่มที่ order block นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเคลียร์ buy stop zone นี้เกิดเป็น liquidity pool นะครับผมก็มีการลงมาสะสม position buy ที่ order block อีก เกิดเป็น sideway consolidation เกิด equal high ที่โซนนี้ก็มีการ break equal high ขึ้นมาเป็น buy stop กับ liquidity pool แล้วก็ลงมานะครับ เป็น liquidity void จะได้เห็นการ retracement กลับขึ้นมา ปิด Fair Value Gap ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นไอเดียให้ทุกคนที่ติดตามช่องสมาชิก ไอสมาชิกที่ติดตามช่อง Trader Sai Mour ได้นำไปศึกษาต่อนะครับ โอเคสำหรับสไลด์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ อี พี ที่ ห้า นะครับผม ก็สงวนลิขสิทธิ์โดยบล็อก The Road to be a Trader นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สอนความรู้พื้นฐานไปหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้นำไปต่อยอดกับตัวเองนะครับ ผมไปฝึกดูกราฟดูนะครับ ผมซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ในเรื่องของการวิเคราะห์ในแง่ของ price base นะครับ หรือการวิเคราะห์กราฟ โดยดูพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของราคานะครับผมเนาะสำหรับหลังจากนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพอะไรทีๆเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมเร่งอัพก็เพื่อจะให้สมาชิกที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ได้เห็นเนื้อหาได้เรียนรู้นะครับ ก็ถ้าเข้าใจพื้นฐานตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดไอเดียของการเทรดตัวเองได้แล้วนะครับผมก็ขอจบการบรรยายนะครับ และการแชร์ไอเดียสำหรับ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็กลับมาเรียนรู้ด้วยกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ